สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เอ่อยังเป็นวันที่สี่มีนาอยู่นะฮะ ปีห้าห้า ตอนนี้อยู่ที่ ที่เขาเรียกว่า คงเป็นจังหวัดที่ชื่อว่าดานังนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนประมาณเมืองท่องเที่ยว ที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมด้วย แล้วก็ติดทะเลด้วย ซึ่งน่าท่องน่าเที่ยวมากนะฮะ ทะเลก็ดูทะเลแล้วกัน ทะเลก็น่าเล่นมากเลยนะฮะ แต่ดูว่าจากสงสัยคลื่นมันจะ สูง ว่าสังเกตจากคนอยู่ตรงโน้น เขาก็จะเป่าอยู่เรื่อยๆนะ มีคนคุมอยู่ ลิบๆนู่น ไม่รู้เห็นไหม วันนี้ก็คงจะเล่นไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เตรียมตัวมา แต่ทะเลน่าเล่นมากๆเลย แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นสบาย จริงๆก็น่าเล่น อากาศไม่ร้อนมากนะฮะ เล่นได้ แต่เดี๋ยวจริงๆน่าแวะมานะ ถ้าค่าครองชีพที่นี่ไม่แพงนะฮะ น่ามาอยู่ที่นี่มากเลย มีทะเล มีเมืองอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ก็สังเกตว่าทะเลยาวมาก ดูนะครับจากนู่น เขาเรียกไม่ใช่ทะเล ชายหาดยาวมาก ยาวพอกับพัทยาเลยนะฮะ ดูลักษณะคล้ายๆกันเลย แต่ดูสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบมากกว่าอะไรประมาณนั้น ก็ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ว่ากันดี